ท่าอากาศยานไทยเชื่อมั่นอีซูซุเลือกรถ MU-X The Next Peak 90 คัน ให้บริการ AOT LIMOUSINE ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ มิสเตอร์มิชิมาสะโคโนะรองกรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ส่งมอบรถอเนกประสงค์ใหม่ MU-X The Next Peak รุ่น Active ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ Isuzu 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก และเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดจำนวน 90 คัน ให้แก่คุณกิติพงศ์กิติขจร ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และคุณสุวิทัศน์วงศ์วิเชียร รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สายการบินพาณิชย์ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ผู้ดำเนินการและจัดการท่าอากาศยานที่ดีระดับโลก รวมทั้งดำเนินกิจการอื่น ที่เกี่ยวข้องหรือต่อเนื่อง กับการประกอบกิจการท่าอากาศยาน มั่นใจเลือก MU-X The Next Peak ผู้นำรถอเนกประสงค์ยอดนิยมของ Isuzu ในเมืองไทย ที่สามารถตอบสนองการใช้งานได้อย่างหลากหลาย ตลอดจนความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัย รวมถึงพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์เพื่อใช้สำหรับ AOT LIMOUSINE ซึ่งเป็นบริการขนส่งไปกลับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ที่มีคุณภาพให้กับประชาชนทั่วไป และภาคธุรกิจพร้อมมาตรฐานระดับความปลอดภัยสูงสุด ความน่าเชื่อถือ และความสะดวกสบายสำหรับ Isuzu MU-X The Next Peak มีการเพิ่มความจุกระบอกสูบจาก 1,898 ซีซี เป็น 2,164 ซีซี เปลี่ยนเสื้อสูบ ฝาสูบ ลูกสูบ ก้านสูบ และเพลาข้อเหวี่ยงใหม่หมด ลูกสูบใหม่ เคลือบด้วยสารที่มีคุณสมบัติลดแรงเสียดทานต่ำพิเศษ ออกแบบทรงหัวลูกสูบเป็นแบบ high swivel ช่วยปรับทิศทางการไหลของอากาศภายในกระบอกสูบ เพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ เปลี่ยนหัวฉีดใหม่ แรงดันเพิ่มขึ้นจาก 180 MPa เป็น 250 MPa ควบคุมการทำงานด้วย Engine Control Module แบบ Multi Core เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ ปากทางเข้าและใบพัดเทอร์ไบน์ใหญ่ขึ้น ยังคงมีระบบแปรผันครีบเช่นเดิม เพิ่มเติมระบบควบคุม wastegate ด้วยไฟฟ้า ปรับปรุงระบบหล่อลื่นเครื่องยนต์ใหม่แบบ High Flow เพิ่มประสิทธิภาพการหล่อลื่น เพิ่มสมรรถนะและความทนทาน เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Lineartronic พร้อม Paddle Shift ที่พวงมาลัย ระบบ ADAS เพิ่มเข้ามาใหม่ ทำให้การเดินทางในเมืองสะดวกมากขึ้น ด้วยความสะดวกสบายของการเดินทาง จึงทำให้ท่าอากาศยานไทย เลือกรถ Isuzu MU-X The Next Peak ถึง 90 คัน มาให้บริการ AOT LIMOUSINE ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ